พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าภัสสระมิทธภิกขเวจิตอาคันตุเกเสหิอุปกิเลเสหิอุปกิลิถังภิกษุทั้งหลายจิตนี้มีลำแสงซ่านไปนะเป็นว่าภัสสระภัสสระมันมีเรเดียนของมันมีลำแสงซ่านไปเนื่องจากเหตุมันเข้ามาเป็นแขกความรักความชังพวกสังสมอกุศลกามารมณ์อะไรมาเป็นของสกปรกครอบงำอันความสว่างไสวนี่เลยมืดตื้อเข้าตื้อเคยไม่มีแสงจริงยังมีอยู่แสงอยู่ข้างในพอเราทำให้มันสงบพวกมืดมืดนี่ก็เริ่มสว่างอีกหน่อยก็มีลำแสงสั้นเมื่อพระพุทธเจ้าสอนในเรื่องนี้ท่านจึงมักจะสอนให้พระเณรของเราเนี่ยเข้าป่าบนใดเป็นตาย่านให้ไปหันเอามานั่งเบิดหมู่มันก็บ่ย่านเด้มีแต่หมู่ดีอยู่ขันสินอนกับย่านทับหมู่นี่ได้ย้อนเราไปนั่งผู้เดียวบางแน่เลยสิเหงาตุบสูบได้บ่นี่อยู่บนได้ผีหลายๆผลนี่เทศในฟังยังตกมันบ่ย่านนะไปที่กลัวๆนี่กลับจะมีสติกลับจะมีสมาธินั่งไปแล้วเสียงยางจึกจึกห่วยกูบาดนี่แล้วนอนมันจะขิงนิ่ง อาไผบาดหมู่กับบ่มีแล้วมากับมือเศร้าไปหาบาดที่มาเป็นหมู่กอดบาดไว้เอียงติ่งผมบ่เห็นไผหรอกผมเห็นผมนี่ว่ามันเจ้าของสิเก่งเว้ยอยากจะลองว่าซั่นอยู่ในผีปราสาทเฮ้ยคำมาหน่อยเดียวดังฮ้อว้ายมันไหวไม่ยังโง่ไปที่ขนลุกเป็นปุ่มขึ้นบันนี่เคยเห็นญาติจักเถื่อเหือแตกออกบันนี้หนาวๆก็ได้เออฝ่าโดนเติบดังวืดวืดวืดจุบหลดอื่นมันแต่ทางอื่นมากึบใส่ต้นไม้บนเฮาอยู่กลางกดเก็ดแห้งล้นขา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 มันยังนอบาดนี่นอมันมือเศร้าไปหาบาทผลมาเป็นหมู่กอดบาทไว้อีกติ่งสายมีก็บ่เอาได้บาทนี่เอาบาทผลเป็นหมู่จิตมันย่านบาทนี่เอ้ยบ่ได้คิดฮอดหัวไผจักเถื่อขิงนิ่งเบิ่งแต่ลมหันใจอย่างเดียวบัดนี้หมู่ล็อกแข็งเป๊ะเลยกอดบาทแข็งเป๊ะเลยก็ออกไว้ดนดนเข้าเศร้าเหือออกจิตเป็นสมาธินิ่งพอเราทำกระเพื่อมนิดออกแสงพับย่านก็หลุดเศร้าบาดนี่เศร้าย่านหมอวืดนั่นก็มาอีกแล้วบาดขึ้นเทิงขนบ่ลุกปันไดบาดนี่ขนลุกแต่ข้างหลังหยาบขึ้นมาหางอนนี่ บ่เบิดโตปันไดหยังหนอว่าซั่นเด้บาดนี่ดนเติบวืดมาอีกตัวที่สามบาด เกือบผีเถอะเว้ยว่าซั่นเด้เพิ่นว่าเพ่งไปที่ไหนเนี่ยมันออกแสงไปหมดเลยบัดนี้มาบมีบมาบมีบไม่บ่ย่านไว้จิตไฟสายกูอยู่ไสหนอเพิ่นว่าได้บาดนี่คือพ่อไฟสายไว้บาดนี่ได้แต่บาทจะไปบิณฑบาตบนไหนเอาไฟฉายออกมาเลยมันอยู่ไหนเว้ยว่าฉันเบิ่งก็น่าบาดนี่เพิ่นไปรู้เว้ยตัวบักไงนึงแนวลาบแสบบางด้วยโอ้ยก็ย้อนมันบ่ตายมันมาอยู่ผีประสาเขารู้ว่ามันเป็นผีคนอื่นละมึงเด้อคิดอยู่แต่ความอำลำดีแต่ได้นั่นเพิ่นนั่นความกลัวนี่ทำให้มีสมาธิดีดีอันนี้มันสิย่านยังนี่มีแต่สิจากนอนเท่านั้นแหล้วจองได้ต้นไม้รัดพระบาญาติหมู่ญาติต้นไม้เพิ่นไปอยู่ทุ่งกำมังเบิดหมู่การสอนเว้าจังไดมันก็เงานอนงงงากอยู่มื้อใดก็ได้พาไปพงกำมังผลจังหวัดชัยภูมิทุ่ สวนสัตว์เปิด เก้าแสนกว่าไร่ของราชินีไปทงกมั่งว่าจะมีเสียงร้องตั้งแต่ตะวันยังไม่ตกดินเขาเทวดาออกมาแล้วเสือมาเวอร์ มาเวอร์โอ้ยมือแรกก็จบเจือเพิ่นพากันย่านเสือไอ้เหี่ยวก็ได้เอื้อนกันหันนี่กรรมฐานนั่งนั่งเข่าผู้ลังคนเหี่ยวสิถุงพลาสติกอยู่ในมุ้งเพิ่นว่าอืมโอ้ยสมน้ำหน้าเด้วะนั่งสมาธิเที่ยงที่หลี่เพิ่นย่านเสือออกใส่สองมึงออกมาเนี่ยโกนแข้งเสือบัดเนี่ย เออเป็นเสียงเสือห้องหรือเป็นเสียงคนโกนบัดเนี่ยเออมามันก็สิบ่กล้ากินที่มันสิว่าขู่มันมันข้านมาทั้งเนี่ย ถาดนั่งโกนสำนาบ่เป็นนอนบางกี้นี่ก็เอาอยู่ที่ส่งนี่นี่โกนท่าถาดอยู่นี่พุ่นเด้เป็นจังไดบ่โกนหากันบ่โอ้ยต่อไปเนี่ยเอาเทปหน่อยย้ายไว้ฟังเสียงโกนแข่งกันอ้าวที่นี่ขึ้นมาจะหมดเวลาแล้วสว่างอีกแล้วโอ้ยงอหันเมื่อเรายังไม่สามารถเข้าไปถึงจุดหมายนั้นจำเป็นจะต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารทำวัฏสงสารให้มันสั้นให้ดีนะพระพุทธเจ้าว่าเมื่อใดได้พัฒนาดำเนินเข้าถึงโสตปฏิยังคธรรมเมื่อนั้นวัฏสงสารอันยาวนานไม่มีเบื้องต้นไม่มีท่ามกลางไม่มีที่สุดก็เหลือเพียงช้าที่สุดถ้าเปรียบความทุกข์ที่มี <coughs> เท่าภูเขาหิมาลัยนี้จะเหลือเพียงเท่าจอมปลวกความทุกข์ที่เคยทุกข์มาแล้วเคยเกิดเคยแก่เคยเจ็บเคยตายเคยเป็นผัวเคยเป็นเมีย ที่เคยมีมาแล้วในอดีตอันนับประมาณไม่ได้นี้เปรียบน้ำเท่ามหาสมุทรจะเหลือเพียงสองสามหยด <coughs> มันจะหมด <coughs> นั่นคือการนำชีวิตจิตใจของตนเองให้เข้าถึงโสตปฏิยังคธรรมในจำนวนโสตปฏิยังคธรรมนี้ท่านเปรียบให้เราเห็นหลายอย่างเหมือนกับกำลังลอยคออยู่ในมหาสมุทรมองไม่เห็นฝั่งไม่เห็นฝาไม่เห็นหน้าไม่เห็นหลังมีแต่คลื่นซัดสาดมาจะจมตายที่ไหนก็ไม่รู้หมู่มนุษย์และปวงสัตว์ก็จมตายอยู่ในห้วงแห่งมหาสมุทรคือโอคะอันกันดารกว้างใหญ่ในวัฏสงสารเปรียบบุคคลผู้เข้าถึงโสตปฏิยังคธรรมเหมือนบุคคลลอยคอในมหาสมุทรมองเห็นฝั่งแล้วเท้าอย่างถึงพื้นดินแล้วเหมือนลอยคอในมหาสมุทรบัดนี้มองเห็นฝั่งแล้วลิบๆอยู่เบื้องหน้าบางครั้งเท้าก็ถึงดินบ้างจมตายก็พอจะถึงดินตรงนี้ความปลอดภัยมั่นใจในในในชีวิตก็มันแน่นอนอยู่ในใจท่านจึงเรียกชื่อมันอีกคำหนึ่งว่าอัสสาสัปปตะถึงซึ่งความเบาใจในวัฏสงสารฟังให้ดีนะไม่ต้องสอนกันอีกถ้าสามารถเข้าถึงตรงนี้เหมือนคนหลงทางในป่าในดง <coughs> รู้จักทิศตะวันออกตะวันตก วนไปเวียนมาในป่ากว้างนี้ ได้ยินเสียงเรียกกู่ของผู้หวังดีกู่ห้องเทิงด้านดอยสูงพี่เด้อมาพี่เด้อเจ้าจะมั่วเมาดนไพ่สนแสนสำฟังเสียงผู้เพิ่นเอิญเพิ่นหูค้านเอิญกูเอาตะวันก็จะตกดินมืดค่ำทยาแล้วป่าดงพงไพรก็น่าสะพรึงทิศทางที่จะไปก็มืดมนแต่บัดนี้ได้ยินเสียงร้องแทรกมากับความมืดอนธการและความเงียบบุคคลผู้นั้นจะมุ่งหน้าไปสู่เสียงเรียกโสตะนั่นแปลว่ากระแสมุ่งหน้าทิศตามทิศทางของเสียงที่ได้ยินนั้นเด้อพี่เด้อเด้อว่าปูป่าบูดงไปเลยบัดนั้นแล้วก็จะไปทะลุใส่ทางหลวงสายใหญ่เมื่อมาถึงตรงนั้นแล้วเหมือนตายแล้วเกิดใหม่มีความรู้สึกว่าบัดนี้เราปลอดผู้ที่เรียกร้องให้เรามาหาเส้นทางนั้นแม้ท่านจะไม่บอกอะไรอีกต่อคนนั้นก็จะไม่หวนคืนกลับไปสู่ป่าดงดิบป่าดงลึกอีกเขาจะค่อยเดินไปตามเส้นทางที่จากป่าดงแน่นอนว่าจะต้องมีหมู่บ้านอยู่ข้างหน้ามีผู้คนจะมีน้ำกินจะมีอาหารเราจะไม่ตายฉันใดก็ฉันนั้นผู้ใดได้ฟังธรรมได้เข้าใจในเรื่องโสตปฏิยังคะนี้บุคคลนั้นก็เหมือนเดินทางในป่ากว้างบัดนี้ได้ได้เข้ามาเส้นทางที่มาตรฐานแล้วจะไม่ยอมคืนไปสู่ป่าดงนั้นอีกโสตปฏิยังคะนี้บุคคลนั้นก็เหมือนเดินทางในป่ากว้างบัดนี้ได้ได้เข้ามาถึงเส้นทางมาตรฐานแล้วจะไม่ยอมคืนสู่ป่าดงนั้นอีกเหมือนบุคคลผู้ลอยคออยู่ในมหาสมุทรเมื่อมองเห็นฝั่งเอาอย่างถึงพื้นดินแล้วจักไม่มีโอกาสได้หลงว่ายออกไปสู่ห้วงน้ำลึกในมหาสมุทรอีกเขาจะรีบเข้าที่เรี่ยวแรงเขาจะมีระดมทุ่มเทมุ่งหน้าขึ้นสู่ฝั่งเพื่อความปลอดภัยฉันใดผู้เข้าถึงกระแสธรรมระดับนี้ไม่มีทางหลงไปถือศาสนาอื่นไปไม่ได้เอาเงินมาจ้างกี่แสนล้านให้ไปนับถือศาสนาสีองค์สีอานอนุตตรโยลงโยเลหมดสิทธิ์เป็นไปไม่ได้เลย Impossible Dream เป็นความฝันที่เป็นไปไม่ได้แต่ในจำนวนคำว่าโสตปฏิยังคะนี้มันเป็นกลุ่มมีหลายแบบเมื่อกี้เราสวดยัสสะสัทธาตถาคเตอาจารสตาเคปสาทงสัจชุภูตัญจะสนังศรัทธาของบุคคลผู้ใดมีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าไม่หวั่นไหวเลื่อมใสยิ่งในพระสงฆ์สัสธาตถาคเตจระสุปฏิทิตาศรัทธามั่นคงอาจระคือไม่หวั่นไหวตั้งมั่นอย่างดีแล้วไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าในพระตถามีความเลื่อมใส อย่างยิ่งในพระสงฆ์มีศีลงดงามชนิดมีอยู่ในเนื้อในตัวในจิตใจนอนหลับฝันไปก็มีวัดกันตรงฝันนี้อันนี้จะเป็นเครื่องวัดระดับโสตปัญญังคะได้อย่างดีอีกแบบหนึ่งลงคนบวชมาสิบปียังนุ่งกางเกงเฉยยังพันได้บวชจ่อยย่ำฝันมันยังไม่บวชลงไปถึงสัญชาตญาณยังไม่มีสมณสัญญาพอหนึ่งมาลงปฏิโมกข์โอ้ยเฮาถามคนหนึ่งเราตอบสิบผู้เข่าปานซกมวยเท่าๆบ่บ่บ่รูปสปาวุฒพ่อผลนี่คือขนาดเอิงเราเข่าอิ่มหาแนวแสบๆมาปั่นเรากินอีกโอ้อมเอาเนี่ยปูใส่อาหารเสร็จได้อยู่ที่ควกมีอีกบ่เหรอระวังอีกเรากินแล้วก็ถามแล้วเว้ยไปถามเนี่ยปูบวชดนเป็นไดละปูแปดพรรษาแล้วละวะมันฝันอยู่บ่ปูยังเว้ยฝันแล้วเว้ยคนบ่ตายเว้ยละวะถามควมหนึ่งแล้วตอบสองสามสี่ฝันนี่มันบวชอยู่บ่ครับอ๋อบวชจักเถื่อบัดฝันแล้ววะมันเป็นโคตรแม่มันยังบูดีแล้ววะอาพร้อมได้เด้อนี่ย่ำไหนยังงงส่งอยู่คือเก่าอยู่เว้ยเลยว่าว่าเนี่ยปูสิได้สิกบ่ทันได้บวชเดี๋ยวนี้ว่าอีกจังไดแล้วว่าบวชมันต้องสิบแปดปีสวดบ้านก็ไปบ่ได้คันเขาบ่เอารถมารับก็เอาล้อมาอยู่บ่มีแห้งไอ้เสือเขาเขาเผาพรรษาหลุดสีเว้ยอักเอาเหือเอาแห้งมาแต่ใส่ถีบจักรยานเอาสาวแม่ห่างยังหมายซ่อนถ่ายไปไว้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 อัดทู จะเอาเหือเอาแห้งมาแต่ใส่เยอะนั่นจะบอกว่ามีศีลทางชนิดที่อริยเจ้าสรรเสริญอริยกันตศีลอีลันจะยัสลยานังสังสิตังเฮาสวดนะนะมีศีลอันงดงามเป็นที่สรรเสริญที่พอใจของพระอริยเจ้าอริยเจ้าท่านดูพวกเราท่านก็รู้ท่านไม่ต้องถามดอกมีศีลเดียวมันก็หัวจักนาย่างไปซื่อๆก็หัวจักนาว่าเดินจงกรมว่าสันปานรถสิบล้อแล่นจิ้วปานงูสิงนั่นมีอีหยังดอกจังสันแต่สิบ่แล่นจงกรมนั่นเป็นเดินจงกรมนั่นแล่นซ้ำน้อยจงกรมมันเพิ่นลาดอริยเจ้าเพิ่นเดียวเบิ่งเฮาย่างมาแต่ผลเพิ่นก็มีสติสัมปชัญญะไหมหรือแกล้งทำมามีอยู่ในเนื้อในตัวโดยธรรมชาติอย่างไร ท่านรู้นะไปเล่นไปบางท่านท่านจึงสรรเสริญอีลัญจยัสกัลยาณังมีศีลชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายที่ยินดีสรรเสริญไม่ต้องบอกท่านนะว่าเป็นอย่างโน้นอย่างนี้เลี้ยวเบิ่งเพิ่นหูเพิ่นเห็นเพิ่นสรรเสริญในใจว่าเออขนาดเราไม่ใช่พระอริยเจ้าเราก็พอจะรู้เนี่ยพอเราปั๊บคมหนึ่งตอบสามตอบสี่เออเอาอันนั้นอันนี้ให้กินแล้วลองถามเล่นฝันอยู่บ่ป่วยฝันแล้วเว้ยคนบ่ตายแล้วพะฝันนี่มันบวชอยู่บ่ปู่เหรอบ่บวชจะเถื่อนแล้วว่ามันเป็นโคตรแม่มันยังบุดีแล้วว่าด่าพร้อมได้บัตรแล้วแกก็ต้องคำว่ามีศีลชนิดที่พระอริยเจ้าสรรเสริญนี่เอาความฝันมาเป็นเครื่องวัดเลยถ้าเราเป็นพระเป็นเณรเราก็ฝันเวลาใดก็ยังเป็นพระเป็นเณรสิ่งใดที่จะต้องอาบัติจะกระทำจะพูดที่มันจะทำให้เสียหาย ในฝันนั้นมันก็ไม่อย่าเข้าใจว่าท่านไม่ต้องอาบัติเล็กๆน้อยๆนะอรหันต์ก็ต้องอาบัติเล็กๆน้อยๆอาบัติมันพอดีของท่านวินัยของท่านเนี่ยศีลของท่านเนี่ยศีลพอดีน้ำในมหาสมุทรไม่ล้นมันจะตกมากตกน้อยก็ไม่ล้นศีลของพระอริยเจ้าระดับตปฏิยังคะเนี่ยพอดีอยู่ในตัวมันมันอาบัติเล็กๆน้อยๆนี่แล้วแต่อุปนิสัยสารีบุตรนั่นนะเป็นพระอรหันต์ผลตัวธรรมดาเห็นเนี่ยไม่ได้เหลื่อมใสเราจักเม็ดฉลากออกเสียงแพ้พระเทวทัตผู้แทนแทนเลือกมันสู่ผู้เอาเงินมาจ้างทีคนหนึ่งจะถวายผ้าถามคนว่าองค์ไหนที่มีคุณธรรมโอฬารน่าจะได้บุญมากคนว่าพระสารีบุตรพวกบอกว่าพระเทวทัตเวรี่กูดพระเทวทัตออกเสียงดูคนเยอะๆเนี่ยแพ้พระเทวทัตคนปุถุชนมันจะเห็นปุถุชนดีกว่าอริยะเจ้าอย่างนั้นเรื่องจิตใจมันเรื่องละเอียดภายในเสียงของพระสารีบุตรแพ้เสียงของพระเทวทัตเขาก็เลยต้องถวายแก่พระเทวทัตมาอีกวาสกคนหนึ่งว่าไม่แน่ใจเว้ยอ่านไปแล้วนี่อยากจะได้บุญเยอะๆเอาใหม่นะมีผ้าอยู่สามผืนที่มีคำมากที่สุดเลยจะถวายให้มันได้บุญมากที่สุดผู้มีคุณธรรมอันโอฬารจะถวายถามคนทั้งหลายนี่ยังไม่พอใจต้องไปถามบัณฑิตไปถามหมอชีวกหมอชีวกนี่โสดาบันแล้วลูกดีเขาเอาไปชิงนี่หมอชีวกบอกว่าบวนอริยเจ้าทั้งหลายมหาสาวกนอกจากพระสารีบุตรแล้วจะหาไม่มีอีกเลยมีปัญญาอันเลิศเหมือนกองทัพเป็นเหมือนเสนาบดีแห่งกองทัพรองจากพระพุทธเจ้าแล้วอย่างนั้นผมจะไปมนมารับผ้าอันมีของผมไอ้เลยเว้ยเพิ่นนั่นเออไปมนพระสารีบุตรก็มาตัวมืออื่นหลับเนี่ยก็ไปรับพระอริยเจ้าแต่ก่อนมันไม่มีรถนี่ให้พระนำหน้าตนเองเดินตามหลังไปถึงคลองคลองหนึ่งกว้างเติบมีไม้พาดเดินไปได้สารีบุตรเห็นคลองนี่เดินถอยหลังมาอีกสามก้าวทาเอ็นบาดนี่โดดจ้วยโหลดพอคุ้มปิวแว่งวันหนึ่ง เพิ่นนี่ศรัทธาตกวูบเลยลิงว่าซั่นลิงกังชัดๆเลยว่าอริยเจ้าที่ไหนโอ้ถูกหลอกแล้วเว้ยว่าซั่นมีการสำรวมเลยเอาถวายสองไตรก็พอเอาไว้ไตรหนึ่งเผื่อถวายองค์ที่ดีกว่านี้ไปอีกถึงอีกคลองหนึ่งคลองตัวนั้นเล็กลงหน่อยมีทานพาดลังมาอีกสี่เก้าแอนอีกบาดผัดโจรทยานเลยย้อยบาดเดียวหวยอันไอ้หนุ่มสิ้นตึงผลวูบลงมาเลยศรัทธาโอ้ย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 บ่ไหวว่าสันลิงลิงลิงว่าสันในใจไว้ให้ลิงยังจะดีกว่าไอเดียวเว้ยไว้สองไตรดีกว่าไออีกที่มีอีกคลองหนึ่งเล็กๆมีไม้พาดนั่งลงเลยแบบนี้พระสารีบุตรดากอดคลองขึ้นไปก็เลยถามว่าผู้เป็นเจ้าคลองก่อนๆมันตั้งกว่านี้โดดข้ามคลองนี้เล็กๆไม้พาดมีทำไมท่านต้องนั่งค่อยๆขึ้นทำไมท่านไม่โดดมันคลองโอ้ไปโดดอีกก็ไม่เหลือสักไตเลยละวะนี่ก็ยังได้ไตเดียวหนึ่งละวะนี่ปนิสัยวาสนามันไม่เหมือนกันนิสัยภายนอก ภายในมันอาจจะแตกต่างกันมากคนภายนอกมองไม่เห็นเรื่องจิตที่ละเอียดพระพุทธเจ้าจึงห้ามไม่ให้พระแสดงฤทธิ์อาบัติตั้งแต่ทุกกฎปาจิตติยันปาราชิกไม่มีจริงปาราชิกมีจริงแสดงทั่วไปเพราะมันจะไปบังสงฆ์หมู่ใหญ่เข้าใจไหมพระองค์เดียวจะไปบังภิกษุหมดที่มีศีลมีธรรมเป็นที่รักจึงแต่แสดงฤทธิ์ขึ้นมาปุถุชนมันเห็นนู่นเขาคล้องอยู่ในกามาวจรผู้ใดแต่งตนเป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชเขาก็วิ่งกรูไปหาเพื่อจะสนองตอบกามาวจรให้เขาได้ให้เขารวยให้เขามีพวกที่มีศีลมีธรรมเป็นที่รักไม่ประพฤติอย่างนั้นเอาบ่ไปใกล้จ้อยพระอรหันต์บิณฑบาตบ่มีเขากินเห็นบ่บอกให้ฟังอยู่เมื่อคืนนี่เพราะฉะนั้นถ้าอาตมาแสดงฤทธิ์แสดงเดชสมมุติว่ามันมีอีหลีนี่บ่ลังมันนี่เบิดบ่มูสิได้กินข้าวบ่บาดน้อยผัดไตได้บัดนี้อาจารย์สมภพอายุบ่พอสามร้อยปีได้บัดเบิดแล้วบาดนี่เพิ่นว่าปานไฟไหม้เฮือนพ่อใหญ่สิงผู้นี้ไปเฮือนอยู่เขาละเบิดแล้วเบิดแล้วแล้วบาดเพิ่นเติมไปแล่นไปอุ้มไหปลาแดกแนวดีกว่านั้นไปยังจะบ่อุ้มด้านนั่นจิตไม่ได้ฝึกกับคนเฮาเนี่ยบัดสิตายเนี่ยแล่นไปเอาบาปพุ่นบุญเฮ็ดเกือบตายบ่ได้มาฝึกภาวนานี่สิตายแล้วคิดไปเห็นอันบนเจ้าของเฮ็ดบาปพุ่นตกนรกซะก่อนนั้นอุ้มไปให้ปลาแดกแล่นไปนี้ท่านก็เลยคนนั้นก็เลยบอกโอ้อย่างนั้นไหวท่านนี่แล้วเว้ยหมดเลยนึกเฉยๆท่านก็รู้ท่านคอยไปเต้นอีกข้องเนี่ยคอยบ่ได้จักไตเลยว่าท่านเจ้าบ่ถวายคอยจ่อยเจ้าบ่ได้บุญนะว่าท่านนี่ก็เหมือนกันเพราะเหตุนั้นมีสัตตามั่นในพระรัตนะเลื่อมใสยิ่งในพระสงฆ์มีศีลอันงดงามแม้แต่หลับฝัน ถ้าเป็นพระเนี่ยมีหลับไปฝันว่าผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้หญิงอ้ายข่อยมันจะเป็นผัวเจ้าได้ไอ้ดีกว่าแต่อาบัติต่ำกว่านั้นมันเป็นได้ นี่มีเครื่องวัดศีลอริยกันตศีลนี่ไม่ต้องไปดูอย่างอื่นเป็นโยมโยมระดับโสดาบันโสตปฏิยังคะฝันว่ามีผู้ใดผู้หนึ่งมาชวนไปเป็นผัวจะเอาเงินจ้างสักห้าล้าน โดยตนเองก็มีเมียแล้วจะนอกใจภรรยาจะนอกใจสามีเพราะเห็นแก่สิ่งเหล่านี้แม้แต่ในฝันก็จะไม่มีเพราะฉะนั้นโสตปฏิยังคะนี้ยังอยู่ในครอบในครัวจะรักกันดูดดื่มมากจะเป็นคู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมีคู่คุณงามความดี มีเดินหน้าภรรยาภรรยาเดินหลังจูงแขนกันเข้าวัดเข้าวาไปหาบุญหากุศลขอให้มันเป็นอย่างนี้เถิดสุญาตมามาปฏิบัติธรรมแล้วมันสิเบิดสุอันสุเนียวบ่แม่นได้แห่งหักแห่งแพ่งกันคันเข้าถึงอันนี้อุชุภูตัญจะทัศนังมีความเห็นอันซื่อตรงเข้าใจทุกเหตุให้เกิดทุกข์ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์หนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์พอชัดเจนไม่หลงทางแน่นอนที่จะก้าวหน้าต่อไปมีความเห็นอันซื่อตรงต่อศีลต่อธรรมอันนี้เรียกว่าอริยธนะเป็นโสตปฏิยังคะองคุณของผู้เข้าถึงโสดาบันมีทรัพย์อะไรยิ่งกว่านี้อีกทรัพย์อันประเสริฐ ชนิดนี้ไม่พาไปตกนรกปิดประตูอบายเสร็จแน่นอนอวินิปาตธรรมโมไม่ตกต่ำนิยโตสัมโพธิปรายโนจะบรรลุธรรมในเบื้องหน้าเป็นอันว่าวันนี้อริยธนคาถาของเราก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนมันสว่างแล้ว ปัญหาก็มากมายคงจะตอบไม่ไหวอีกสรีระมันประทุษสลายแล้วงูพิษพระพุทธเจ้าบอกว่าธาตุสี่นี่เป็นงูพิษมันกัดมันตอดเอาใจมันอยู่อันบ่ป้อนมันมันก็ให้ สวยมาจังน้อยบักธาตุดินธาตุน้ำก็คบกัดพาไปกินแม่มันว่าสิตายเดี๋ยวนี้มันว่าเข้าไปมากๆไม่เอาออกมันก็กัดอีกฮะนี่เด้ว่าสันเลนนี่มันว่าเพราะฉะนั้นจะไปเอาใจงูพิษก่อนมันกำลังกัดจูจึงขอยุติการกล่าวธรรมิกถาก่อนฟ้าสนธยาลง ขอให้ท่านทั้งหลายได้ดำเนินปฏิปทาอย่างน้อย ยังลงสู่พรหมจรรย์พรหมจริโยคะทังโสตปฏิยังคะนี้ผมเองอาตมาเองก็ยินดีพอใจ แม้จะตายลงต่อหน้าท่านเดี๋ยวนี้ก็ดีใจกับท่านเพราะท่านทั้งหลายจะไม่ตกต่ำขอความเจริญในอริยยธรรมจงเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอญ